โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ย้อนตำนานของดีโรตีสายไหมหยอดเหรียญบนจักรยานโบราณวินเทจยุค 90 ที่นี่เมืองลพบุรี เขาจีนแล โรตีสายไหมหยอดเหรียญขนมยุค 80-90 โรตีสายไหมหยอดเหรียญท้ายจักรยาน ขนมในตำนานในปัจจุบันนั้นหาทานได้ยาก หากอยากรับประทานต้องไปเจอกันที่สนามกระโดดร่มท่าเดื่อเขาจีนแลจังหวัดลพบุรีสำหรับขนมโรตีสายไหมแบบหยอดเหรียญผู้ที่เกิดทันในยุค 80-90 นั้นก็จะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ส่วนผู้ที่เกิดในยุคปัจจุบันนั้นอาจจะงงๆ ซึ่งการขายโรตีสายไหมในยุคโบราณนั้น ผู้ขายจะดึงดูดการขายที่กระตุ้นความน่าสนใจ ให้ลูกค้าได้ลองเสี่ยงดวงว่าตัวเองจะมีโชคแค่ไหน นายวรา กสิวัฒน์อายุ 55 ปี เจ้าของร้านโรตีสายไหมแบบหยอดเหรียญท้ายรถจักรยานโบราณวินเทจที่ทำให้นึกถึงวันวานกับขนมแสนอร่อย ขนมโรตีสายไหมที่ทำจากแผ่นแป้งบางๆ เนื้อนุ่มๆ บรรจุในปี๊บขนมจำนวน 2 ปี๊บที่ตั้งอยู่ท้ายรถจักรยาน และยังมีกล่องหยอดเหรียญที่แสดงลูกศรชี้จำนวนตั้งแต่ 1 ชิ้น หากดวงดีจะได้ถึง 5 ชิ้น โดยมีนายวรากสิวัฒน์หรือติ๊กยืนให้บริการ สำหรับขนมโรตีสายไหมแบบหยอดเหรียญผู้ที่เกิดทันสมัยยุค 90 ก็จะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ส่วนผู้ที่เกิดในยุคปัจจุบันนี้อาจจะงงๆ ซึ่งการขายโรตีสายไหมในยุคโบราณนั้น ผู้ขายจะดึงดูดการขายที่การกระตุ้นความน่าสนใจให้ลูกค้าได้ลองเสี่ยงดวงว่าตัวเองจะมีโชคแค่ไหน ซึ่งในยุค 90 นั้นได้ใช้เหรียญ1 บาทหยอดลงไปและสูงสุดได้ 10 ชิ้น หรืออาจจะได้กินฟรี ในวันเสาร์อาทิตย์นั้นจะมีประชาชนทั้งในจังหวัดลพบุรีและต่างจังหวัด มาเดินเล่นกลางทุ่งดอกไม้ สูดอากาศบริสุทธิ์ ชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกดินที่สวยงาม มีร้านค้าและร้านกาแฟ ร้านขายของฝาก มีบริการอาหารเครื่องดื่ม ขี่ม้าชมทุ่งทานตะวัน และมีบริการห้องน้ำอยู่ด้านหน้าทางเข้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติที่สนามกระโดดร่มท่าเดื่อเขาจีนแลนั้น อย่าลืมแวะมาหยอดเหรียญโรตีสายไหมท้ายรถจักรยาน โบราณ วินเทจของนายวรากสิวัฒน์นะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วง high season คือ จะมีพ่อค้าประชาชนต่างๆจะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่ สนามกระโดดร่ม ของท่าเดื่อเนาะที่นี่เนาะ
ใช่ครับ ตรงเขาจีแล
เขาจีนแลเนาะครับแต่นะคุณชื่ออะไร
วรากสิวัฒน์
วราศิวัฒน์เนาะ ทหารเอกพระนารายณ์
ใช่
อะไรที่มาทำ โรตีย้อนยุค
ก็คือเป็นความคิดมานานแล้วนะครับ ที่จะทำตัวนี้ขึ้นมา คิดมาเป็นปีแล้วครับ พอดีได้โอกาสได้รถจักรยานเข้ามาซึ่งเป็นรถจักรยานโบราณวินเทจ แล้วก็ได้เครื่องเข้ามานะฮะก็เลยมาประกอบรวมกัน
คือมีแรงบันดาลใจอะไรที่ให้ทำตรงนี้
คือตัวนี้มันเหมือนเป็นการย้อนยุค นะฮะเป็นการย้อนยุคซึ่งเด็กสมัยใหม่ รุ่นใหม่จะไม่ค่อยได้เจอ การ โรตีลักษณะแบบนี้นะก็เหมือนการเสี่ยงทาย นะครับว่าดวงดีก็ได้จำนวนเยอะอะไรทำนองนี้
คล้ายๆงานวัดสมัยโบราณเนี่ยเนาะสมัยก่อนเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่เป็นลักษณะนั้น
แล้วมันก็หายไปเนาะ
หายไปร่วม 20-30 ปีแล้วนะ
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้คนที่เคยเห็นน่ะที่คุยกันนะ
ครับ
ก็อายุประมาณ 30 อัพ
โอ้
ยิ่งพวกอายุ 60 70 นี่ก็จะคุยกันหนุ่งหนิงเลย
แล้วเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาถึงได้มาทำตรงนี้
เป็น อยากจะฟื้นฟู ของเก่าๆให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้ว่าเมื่อก่อนนี้การค้าขายเมื่อก่อนนี้จะมีการค้าขายในลักษณะแบบนี้ด้วยอะไรทำนองนี้ ก็เลยเอาองค์ประกอบทั้งรถจักรยาน แล้วก็เครื่องเล่นเครื่องหยอดเหรียญ มาเป็นองค์ประกอบ
แล้ว สรุปแล้วรายได้เป็นไงพอได้ไหม
เพิ่งขายครับ เพิ่งลองเปิดตลาดนะฮะตอนนี้
อ๋อ
ที่เราออกงานก็ออกงานเฉพาะงานสำคัญนะฮะเราไม่ได้ออกงานทั่วไป
อ๋อ
นะฮะก็จะมีอย่างที่เขาจีแลที่นี่เราก็จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ นะครับแล้วก็รับงานนอกพวกงาน อีเวนต์งานเหมางานตลาดย้อนยุคอะไรพวกนี้
นอกจากที่นี่แล้วไปขายที่ไหนบ้างจำหน่าย
ไม่มีเลยมีที่นี่ที่เดียว
เหลือ
แล้วก็มีงานวันเด็ก
ก็คือว่าหลักๆแล้วจะเน้นในการอนุรักษ์
อนุรักษ์แล้วก็
ของเก่าไว้อะไร
ใช่แล้วก็
อาชีพเดิม
ไปในสถานที่ท่องเที่ยว
ๆอ๋อ
เน้นสถานที่ท่องเที่ยว
คือเราไม่เน้นกำไรผลกำไรอะไร
ไม่
นะ
นะ บางทีเด็กๆมากดได้อันนึงเราก็แถม
เอา
ออกแถมลูกเอาไปอันนึงเป็นสองอันนะอะไรอย่างนี้
การสัมมนาคุณกันไปอะไรไป
ใช่
เพราะว่าจุดประสงค์เราก็ไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนอะไร
ไม่ค่อยเน้นฟื้นฟูดีกว่า
ไม่เน้นตรงนั้น เน้นฟื้นฟูนะ
ฟื้นฟูเอาของเก่าๆเอามาให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้
แล้วผลตอบรับจาก คนทั่วไปที่เขานักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ย มันมากน้อยเพียงไหนครับ
ตอนนี้เริ่มเยอะนะเพราะว่ามีเขาตามเพจมา เขามีเพจเมื่อวานนี้ก็มีเพจมาถ่ายทำอยู่
แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขารู้จักไหม
ที่มานี่เขาก็บางครั้งเขาก็ถามว่าอะไรเหรอ ถ้ามากับผู้ปกครอง
อ่า
เขาบอกเนี่ยสมัยแม่
อ่า
เวลาเรียนหนังสือเลิกเรียนนี่แม่ก็มาหยอด
อ๋อ
เป็นโรตีเป็นแตงเม อะไรพวกนี้
อ๋อ มีแตงเมอีกอย่างเนาะ
มีแตงเมใช่
แล้วคุณคิดว่าจะทำแตงเมไหม
โอ้แตงเมตอนนี้หายากมาก
เหรอ
ตอนนี้ที่ไปสืบดู คนที่ทำแตงเมจะอายุประมาณ 80มันทำยาก
โอ้ สรุปแล้วก็คือจะมาตั้งจำหน่ายตรงนี้
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
4 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
โอ้4 โมงเช้า 1 โมงเย็นเลย
ครับ
แล้วหยอดครั้งละเท่าไหร่เนี่ยหยอด
หยอดครั้งละ10 บาท
ครั้งละ10 บาทแล้วแต่ดวงว่าจะได้เท่าไหร่
นะ ใช่
ใช่ไหม
มีเด็กส่วนมากเด็กๆจะได้เยอะจะได้5
อ่า
อันเยอะ เพราะมี 1 ถึง
เด็ก
5
โอ้
เด็กๆจะได้เยอะ
แล้วอยู่ถึงกี่ทุ่มนั้นตอนนี้ที่นี่
ตอนนี้ก็อยู่ ถึงประมาณไม่เกิน6 โมงเย็นก็กลับ
โมงเย็น
มืด
หมดมืดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันหน้าหนาวด้วยเนาะ
มันมืดแล้ว เราจะไม่ได้ไปข้างใน
อ๋อ
เราจะขายอยู่ย่านนี้อย่างเดียว ตรงจุดนี้แหละ
ครับ นะ อ๋อ
ก็มาเจอกันได้
อันนี้ก็แสดงว่า คุณก็ไม่ได้จำหน่ายแบบหวังที่จะผลกำไรอะไรมากมาย
ก็ไม่ค่อยหวังนะเพราะว่าเราอยากฟื้นฟูดีกว่าอยากฟื้นฟูสิ่งเก่าๆที่มันเคยขาดหายไป
นะ เออ อ่า
มา 20-30 ปี เอามาฟื้นฟูว่าเมื่อก่อนยังมีโรตีไม่ใช่ว่ามีแต่โรตีใส่ถุง
อ่า
อันนี้เมื่อก่อนก็มีโรตีหยอดเหรียญอยู่
โอ้
อะไรทำนองเนี้ย
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับวันหลังก็มาอุดหนุนกันนะครับหน้าเขาจีนแลนะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ4 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
เราตั้งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้แหละครับไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนนะจุดนี้นะ
ครับ
จะได้ นักท่องเที่ยวท่านผู้ชม ที่มาจากต่างจังหวัดก็ดีในจังหวัดลพบุรีก็ดี
ครับ
จะได้หาง่ายๆนะมาดู
ครับ
โรตีย้อนยุคของคุณวรากสิวัฒน์นะ
ลองไปดูที่ตู้จะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีที่เข็มนะจะเป็นรูปลิง3 ตัว เนี่ย อันนี้ออกแบบเองครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน